ไฟลุกมากๆเลยนะคะมาจากทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้
ว่าเดี๋ยวเราจะให้เจอกับคนแรกก่อนนะคะคนนี้จะเป็นตัวแม่แถวกรุงเทพน้องเกรซนั่นเองค่ะ
นักเกรดค่ะ
ชิดะกับคอลลาเจนนะคะ ก็คือแบบวิตาซีขายดีมากเลยค่ะ รับไปนะคะ คือหมดเกลี้ยงจ้าวันเดียวค่ะ
วันเดียวจ้า
เกถ่ายใน ไอ จี ค่ะลูกค่ะ
เจ้าแม่ไอจีรุ่นแรก
ถ้าเกิดว่าเข้ามาอยู่นะคะหนึ่งค่ะแน่นอนค่ะ น้องเกต train ค่ะ train หนักมาก สอนการขายค่ะ ทั้ง Facebook นะคะ เพจนะคะ ไอ จี นะคะ TikTok นะคะ แล้วก็มีรูปคอย support ให้ตลอดเวลาเลยค่ะ
คนต่อไปนะคะจะเป็นตัวพ่อแห่งภาคตะวันออกค่ะเข้ามาอยู่ในบ้านชิดาคอลลาเจนแค่สองอาทิตย์เท่านั้น
ทำเอาบ้านเราไฟไหม้เลยเจ้น้องตีระยองค่ะ
วันนี้มารับทั้งหมดกี่กระปุกคะ
วันนี้รับไปสามหมื่นครับผลตอบรับดีมากทั้งทุกคนในครอบครัวกินหมดตอนนี้สองอาทิตย์ประมาณ สามหมื่นห้าพัน แล้วครับตอนนี้สนใจทักมาถามก่อนได้เลยครับผมมีเทคนิคพิเศษแน่นอนนะครับทุกคนต้องปังแน่นอนครับ
อยากได้เทคนิคดีๆจากพี่ตีนะคะคอมาเลยใช่ไหม
ครับ
คนถัดไปนะคะสองสาวสวยนะคะมาจากสายชลบุรีนะคะ
ตุ๊กตากับน้องแอนค่ะ feedback กลับมาคือ
คือแบบเสียงตอบรับคือแบบปังมากเลยค่ะ
ถัดไปโชว์หน้าโชว์ผิวนิดนึงค่ะอู้ ค่ะ
ชื่อแอนนะคะ สต็อก สามพัน กระปุกนะคะ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะ
สายนี้เน้นสวยรวยมากนะคะ
เห็นแต่รายใหญ่ทำไมมีแต่รายใหญ่เข้ามาขายจะบอกว่าอย่างออมเนี่ยเริ่มต้นที่
ยี่สิบกระปุกค่ะ
คะเข้ามาเรียนรู้ระบบแล้วเป็นยังไงคะเปิดบินที่
หนึ่งร้อยกระปุกค่ะ
นี่คือการพัฒนาการของตัวแทนนะคะ
แล้ววันนี้มารับที่
หนึ่งพันกระปุกค่ะ เอ่อจากที่ไม่เคยขายเลยนะคะ ต้องเริ่มกินเองก่อนให้อินกับสินค้านะคะ พออินกับสินค้าทุกคนจะทักเราเองว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรยังไง ร่วมงานร่วมทีมไปด้วยกันเพื่อที่จะให้เราโตมากกว่านี้ในภาคอีสานค่ะ
ก็ทางทีมเราก็จะมีการสอนการขายไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาแล้วจะขายไม่ได้ขายไม่เป็นนะคะเราสอนทุกระบบทุกขั้นตอนนะคะ
แค่โพสต์ก็ขายได้ลองกินแล้วลองบอกคนข้างๆไม่มีใครปฏิเสธชิดะวิซีของเราเลยแม้แต่คนเดียวง่ายที่สุดแล้วถ้าวันนี้คุณอยากเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราบอกนะอยากได้ต้องได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นมีแค่เป้าหมายแล้วเดินเข้ามาพร้อมกับใจที่สู้นะคะทีมเราบ้านเรานะคะจะพาให้ทุกคนปังได้แน่นอนย้อนแยงกับเศรษฐกิจย้อนแยงกับโควิดในทุกวันนี้นะคะในทุกๆวิกฤตจะมีเศรษฐีใหม่เสมอนะคะชิดะอยากได้ต้องได้